Had a feeling we had something.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับเนาะก็เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับเนาะก็วันศุกร์เนี่ยก็เป็นวันหยุดของท่านผู้ชมหลายคนนะครับหลายคนก็อาจจะหยุดหลายคนก็อาจจะไม่หยุดสำหรับใครที่ต้องการที่จะหาเกมนะครับหรือว่ามองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเกมมาใหม่ประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมใหม่ๆนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
What you think? What you think? 'Cause you're in my
ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยใครที่มองหาเกมแนวสร้างฐานหรือว่าสร้างอาณาจักรอยู่แล้วก็เป็นแนวคล้ายๆตัวของ Warcraft อยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Legendary Empire นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวบริหารจัดการอาณาจักรนะครับซึ่งตัวเกมมันจะอยู่ในยุคตัวของสมัยกรีกนะฮะแล้วก็เราเนี่ยจะได้รับการสร้างหมู่บ้านต่างๆซึ่งตัวการสร้างหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องไปหาอาหารหาไม้ตัดไม้ต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการทำหมู่บ้านเนาะแล้วก็มีการวางแผนบ้านเมืองนะครับสร้างทหารสร้างอะไรต่างๆเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยมีอาณาจักรที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องไปสู้กับตัวของผู้เล่นหรือว่า เอ็น พี ซี ด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะไม่กินสเปคเลยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Cause you're in my head. Cause you're in my. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. Cause you're in my head.
นะสำหรับเกมที่สองภาคใหม่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mu Origin ทรี นะครับสำหรับตัวของ Mu Origin ทรี เนี่ยจะเป็นเกมภาคใหม่ที่จะสร้างขึ้นโดย Unreal Engine โฟร์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเปลี่ยนลุคเลยนะครับจะเปลี่ยนลุคเลยจากตัวของ สองจุดห้า ดี กลายเป็น สาม ดี นะครับคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลุคไปเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็ยังคงเป็นระบบเดิมอยู่ก็คือ Auto เอ็ม เอ็ม โอ นั่นแหละนะครับแล้วก็ระบบตัวเกมสายต่างๆอาชีพก็มีอยู่สามอาชีพให้เราไปเลือกเล่นกันเมื่อเล่นไปถึงจุดๆนึงแล้วก็จะมีอาชีพเพิ่มเติมให้เราเนี่ยได้เลือกสรรมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดตัวของอาวุธนะครับเพิ่มเพื่อนได้หรือว่าจะมีระบบปีกให้เรา บินก็ได้มีระบบ life skill ต่างๆนะให้เราไปเล่นกันด้วยนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me?
เกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Enno นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยผสมแนว อาร์ พี จี แล้วก็ผสมแนว อนิเมะเข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกม พี ซี ขึ้นมาก่อน ซึ่งจะมีเรื่องราวที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทหารลับนะครับที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้แล้วก็นำมาสู่ภารกิจลับนะครับในเมืองขนาดใหญ่ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะอยู่ในสไตล์ cyberpunk นะมันจะออกแนวสไตล์ cyberpunk ที่จะมีภาพกราฟิกออกแนว pixel art นะครับ gameplay เนี่ยจะเล่นด้วยระบบที่สามารถเล่นเป็นแบบมุมมองด้านข้างแล้วก็บุคคลที่สามได้หรือว่า สอง ดี ผสมแนว สาม ดี นั่นแหละตัวเกมนะครับจะมีการใช้ดาบใช้ปืนใช้ระเบิดก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้กันมีอาวุธให้เลือกหลากหลายเลย แล้วก็ตัวของบอสในตัวเกมก็มี แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถซื้อไอเทมได้ด้วยนะครับ ซื้อไอเทม craft ไอเทมขึ้นมาเอง เกมนี้มีเนื้อเรื่องมี puzzle นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นในตัวของ พี ซี ก่อนได้ หรือว่าสำหรับใครที่รอคอย mobile ก็สามารถไปลงทะเบียนรอในแอป TapTap ได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะเกมที่สี่นี่ก็จะมีชื่อว่า Heartopia นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์ม ซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะมีความน่าเล่นแล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวเกมอยู่แล้ว ซึ่งตัวเกมสามารถทำได้เยอะแยะมากมายแม้กระทั่งการสร้างบ้านนะครับ สร้างสวนของเรา หรือว่าไปเล่นไปปิกนิก หรือว่าทำตามภารกิจต่างๆ หรือว่าเล่นกับผู้เล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ตัวเกมนะครับมีหลายอาชีพให้เราเลือกเล่นเลยนะครับ จะมีอาชีพอะไรนั้นก็ต้องไปดูว่าตัวเกมเปิดตัวจริงๆเนี่ยจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะ แต่ว่าหลักๆเลยนะครับ มีแน่นอนก็คือปลูกผักแหละ ปลูกผักทำฟาร์มนะครับ แล้วก็ ตัวของสร้างบ้านก็มีนะครับ แล้วก็สามารถไปเล่นกับตัวของ เอ็น พี ซี ได้ด้วยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวย ใช้ได้เหมือนกัน ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับ ก็ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนรอกันได้นะครับเนาะ ชอบเล่นเกมแนวซอมบี้แล้วก็มาหาเกมแนวซอมบี้เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dead Zombie Shooter นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้เล่นมันๆเล่นเพลินนะครับเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้สามตัวละครก่อนเล่นด้วยแล้วก็สามารถเลือกอาวุธต่างๆชุดเกราะเลือก skin เท่ๆมาใส่ก็ได้นะครับเพราะตัวเกมมีการเปิดกาชาด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นมันเพลินแล้วไม่ต้องเครียดอะไรมากเพราะว่าตัวของตัวเกมค่อนข้างจะสำหรับคนที่แบบหาเกมคลายเครียดเล่นนะครับเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งละกันนะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะเพราะว่าเป็นภาพกราฟิกที่เป็นภาพมองมุมสูงไม่ได้กินสเปคอะไรมากเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
The person that's inside.
นะสำหรับเกมที่หกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนน่าจะเคยได้เล่นเกมตัวนี้อยู่นะครับสำหรับเกม Subway นะครับแต่ว่าตัวเกมนะครับก็ได้มีการปล่อยเกมใหม่ออกมาก็คือ Subway Surfer Track นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัวของ Subway ภาคก่อนๆก็คือ Subway ภาคก่อนก็คือวิ่งหนีตำรวจนะครับตามรางรถไฟแต่ว่าเกมนี้จะแตกต่างที่ว่าเราเนี่ยจะได้วิ่งหนีตำรวจเหมือนเคยแต่ว่าเขาเนี่ยจะให้เราเล่นนะครับในพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีรถไฟนะครับเราก็ต้องหลบสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะแรนดอมตัวที่จะมาทำร้ายเราให้ขี่สเก็ตบอร์ดไม่ได้นะครับเราเนี่ยก็ต้องอยู่จนกว่าจะนานที่สุดนั่นแหละก็ลงเหมือน Subway ทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวเกมก็จะเป็นแบบมุมมองใหม่เนาะก็มันจะเป็นมุมมองมุมสูงแล้วก็มีภาพกราฟิกที่มันจะน่ารักกว่าเดิมมี skin ให้เราเลือกเล่นนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้มีเฉพาะใน Apple Arcade หรือว่าใน iOS เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับผม
Out of care, care. I was denied.
ที่มีชื่อว่า Into the Beat นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะอยู่ในธีมตัวของหนัง Pacific Rim นะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนที่ขับหุ่นยนต์เพื่อไปสู้กับพวก monster หรือว่าปีศาจนั่นแหละนะครับก็คือสู้กับปีศาจที่จะมาบุกโลกแต่ว่าเกมนี้นะครับให้บริการโดย Netflix เนาะก็เราเนี่ยต้องมีรหัส Netflix ก่อนถึงจะเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือด้วยเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับก็คือต่อยจะสลับกันตีนั่นแหละนะครับจะสู้กับพวก monster นะครับตามช่องต่างๆนะครับ ระบบภายในเกมจะเป็นระบบการเล่นแบบจัดทีมต่อสู้เนาะก็จะมีหลายทีมให้เราไปเลือกซื้อเลย แต่ก็จะมีทีมเริ่มต้นด้วยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่กินสเปคนะครับ ภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับผม
The person that's inside.
ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถขี่รถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มองหาเกมแนวขับรถขี่รถเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Paco Highway นะสำหรับเกม Paco Highway เป็นเกมที่ขับรถเล่นชิวๆเล่นเพลินๆนะครับก็คืออะไรก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เราเนี่ยขี่รถจนกว่าเราจะชนพวกรถต่างๆนะครับ ก็คือถ้าชนก็เริ่มใหม่ เนาะก็เกมนี้นะครับจะมีการเล่นแปลกๆก็คือเราเนี่ยต้องพยายามเฉี่ยวคันอื่นให้ได้นะครับ เมื่อเฉี่ยวคันอื่นให้ได้ก็จะมี พลังหรือว่ามี booster ให้เรากดด้วยนะครับ ยิ่งเฉี่ยวเยอะก็จะมี booster วิ่งความเร็วได้เยอะ แล้วก็มีการซื้อรถต่างๆ ด้วยแต่ละคันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ความเร็วนั่นแหละ มีการตกแต่งตัวรถด้วยเนาะก็ภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว polygon เนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้ในใน Play Store นั่นเองนะ
What you want to know? Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are, you are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my oh, what you think?
ในสำหรับเกมอันดับที่เก้านี่ก็จะมีชื่อว่า Relic Hunter Rebel นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action Shooting บนเกาะแห่งเป็ดนะครับบนเกาะแห่งเป็ดเนาะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีความน่าเล่นตรงที่ว่าเราเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยเนาะยิ่งผ่านด่านไปเยอะเราก็จะได้สู้กับบอสด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมในด่านนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับด่านในตัวเกมนี้ก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นด้วยนะครับอาวุธในตัวเกมมีท่าต่างๆการแพ้ทางด้วยนะครับเนาะก็มีการอัปเกรดตัวของปืนนะครับมีการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเกมแนว Pixel Art ไม่กินสเปคเกมนะครับผู้ให้บริการเป็น Netflix อยู่แล้วก็คือต้องมีรหัส Netflix ก่อนถึงจะเล่นได้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่อีกเกมหนึ่งที่เอามาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเนาะก็สำหรับใครที่มองหาเกมสนุกๆก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับผม
So it's guaranteed I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know.
Run your fingers down me slow. 'Cause
โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ สิบ กันนะสำหรับเกมที่ สิบ เนี่ย ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสามก๊กแล้วก็มองหาเกมแนวสามก๊กในมือถือเล่นอยู่เนี่ย ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dynasty Warrior Overlord นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมในยุคสามก๊กที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีรูปต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีตั้งแต่การเล่นแบบเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องต่างๆ หรือว่าไปลงดันนะครับต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่น มีการเปิดกาชาปองตัวละครต่างๆ มีการอัปเกรดตัวสามารถขี่ม้ากันได้ด้วย มีระบบการเพิ่มเพื่อน แล้วก็กราฟิกภายในเกมถือว่าทำออกมาได้สวย แล้วก็ภาพมุมในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม แล้วก็ระบบการต่อสู้จะมีระบบการ combo skill ด้วยนะครับ เมื่อเรากดอะไรยังไงให้มีการ combo ต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เกมนี้ยังไม่เปิดให้โหลด แต่ว่าปล่อยให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนรอเล่นกันได้นะ
Eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up at seven. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah.
โอเคนะครับ ก็เป็นกันบ้างสำหรับ สิบ เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
What you think? 'Cause you're in my. What you think? What you think? 'Cause you're in my. You love that I've been craving. Let me.